สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driverxcar วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่กำลังมาแรงและได้รับความนิยมมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Kubota L5055 รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาไม่นานนี้เองครับ รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานเกษตรกรรมทั้งขนาดเล็กและขนาดกลาง ให้ทั้งความทนทานประหยัดน้ำมันและใช้งานง่ายตามสไตล์คูโบต้าแท้ๆ คูโบต้า L5055 เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากความสำเร็จของตระกูล L Series ของคูโบต้าซึ่งเป็นซีรีส์ที่ได้รับการยอมรับจากเกษตรกรไทยมานานหลายปี จุดเด่นของรุ่นใหม่นี้คือการปรับปรุงกำลังเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกและความสะดวกสบายในการใช้งานเพื่อให้เหมาะกับสภาพงานที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไถนาพรวนดินยกรถพ่วงหรือแม้แต่การใช้งานกับอุปกรณ์เสริมต่างๆ เครื่องยนต์ของ Kubota L5055 ปี 2025 มาพร้อมกับกำลังสูงสุดประมาณ 55 แรงม้าใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ 4 สูบที่มีระบบเผาไหม้สมบูรณ์และประหยัดน้ำมัน ตัวเครื่องถูกออกแบบให้รองรับเชื้อเพลิงที่มีคุณภาพหลากหลายตามที่เกษตรกรไทยใช้งานจริง ที่สำคัญคือมีมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และยังคงความแข็งแกร่งที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนาน ระบบส่งกำลังของ L5055 ใช้เกียร์แบบ slow และเร็วที่ปรับได้หลายสปีดทำให้ผู้ขับสามารถเลือกความเร็วและแรงบิดที่เหมาะสมกับสภาพงานจริงๆ ได้ไม่ว่าจะทำงานในแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่ การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ง่ายลื่นไหล และยังคงความนุ่มนวลไม่สะดุดสำหรับเกษตรกรที่ต้องทำงานหลายชั่วโมงต่อวัน สิ่งนี้ถือว่าสำคัญมากครับ ในด้านระบบไฮดรอลิกคูโบต้า L5055 มาพร้อมกับปั๊มแรงดันสูงที่สามารถยกอุปกรณ์เสริมหนักๆได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นผานไถผานพรวน หรือแม้กระทั่งรถพ่วงบรรทุกผลผลิต ระบบนี้ยังทำงานควบคู่กับแขนยกหลังที่ออกแบบให้แข็งแรง ทนทานใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องกลัวชำรุดเสียหายง่ายๆ ถ้าพูดถึงการออกแบบภายนอกคูโบต้า L5055 ปี 2025 ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้าด้วยตัวถังสีส้มสดใสที่ทุกคนคุ้นตา เส้นสายการออกแบบดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดส่องสว่างชัดเจนแม้ทำงานในตอนกลางคืน ตัวเครื่องถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อป้องกันการกระแทกจากพื้นดินขรุขระ และยังช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วย ในส่วนของห้องโดยสารคูโบต้ารุ่นนี้ได้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับมากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับตำแหน่งได้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีคันเกียร์คันเร่ง และพวงมาลัยถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมทำให้ผู้ขับไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องทำงานนานๆ นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัลที่แสดงผลได้ชัดเจน ทั้งรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและอุณหภูมิ ข้อดีอีกอย่างของ Kubota L5055 ก็คือการรองรับอุปกรณ์เสริมหลากหลายชนิด ซึ่งเหมาะกับการเกษตรแบบผสมผสานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยหรือพืชสวนต่างๆ แทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถทำงานได้หมด เพียงเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมตามที่ต้องการ ในเรื่องของความทนทานคูโบต้าขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ใช้งานได้ยาวนาน ดูแลรักษาง่ายและมีอะไหล่หาง่ายทั่วประเทศสำหรับ L5055 ก็เช่นเดียวกันมีการปรับโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้น บำรุงรักษาไม่ซับซ้อน และยังมีศูนย์บริการคูโบต้าที่ครอบคลุมทั่วไทย ทำให้เกษตรกรมั่นใจได้ว่าหากมีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้รวดเร็ว เกษตรกรหลายคนที่ได้ทดลองใช้รุ่นนี้แล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า L5055 ช่วยประหยัดเวลาและแรงงานได้มากขึ้น ใช้งานง่ายกว่าแทรกเตอร์รุ่นเก่าๆ และที่สำคัญคือเครื่องยนต์เดินเรียบ กำลังไม่ตกแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย สำหรับราคาจำหน่ายคูโบต้า L5055 ปี 2025